พี่น้องมาเด็ดผักเด้มื้อนี้
ครับ สวัสดีครับ
<laughs>
มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งสวนผักยายพลครับ
อืม
ปลูกไว้ข้างบ้าน
อืมว่าสิปลูกกินซื่อๆได้มันหั้นงาม
ผักกาดดอกเนาะ
<laughs> อืมไม่ได้เด็ดไปขาย
เต็มเลยครับ มีแต่ยอดอวบๆงามๆครับ
อืม
นั่นน่ะ
ใส่ฝุ่นขี้ควายเนาะมันก็งามหั้นล่ะ
แต่ยอดอวบๆนี่ช่วงนี้
ใส่ปุ๋ยแหน่ ต้มกินหวานหวานเดะ
แม่น ยอดมันอวบมันหวานดีเนาะ
ไปต้มกิน อืม เรารดน้ำได้มันก็อวบยอดมัน
นี่
บ่ามือเก็บ
สองมื้อเก็บได้แล้วแม่นบ่นี่แม่
อืมสองมือก็เก็บได้
เบิ่งแหน่ยอดนี่ครับ นี่ เบิ่งแหน่ยอดนี่ งามคัก มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งสวนผัก
อืม
ยายพลครับ บ่มีแต่ส่ำนี้เดะ มีหลายอย่าง เดี๋ยวพาไปเบิ่ง
ป่าบักถั่วดิน
บรรยากาศสวนยายพลครับ สวนผักเพิ่น แล้วพาพี่น้องไปชมตลาดพร้อมเนาะ เบิ่งตลาดหม้องยายพลขายของ หม้องขายบั้งข้าวหลามครับ ได้ข้าวหลามไปขายพร้อม ได้ผักไปขายพร้อมครับมื้อนี้ ไป จั่งไปพ้อกันอยู่ตลาดเนาะบัดนี้
อืม
ไปเบิ่งบรรยากาศขายของอยู่ตลาดครับ
<laughs> อืม
ขายข้าวหลาม ขายผัก มาฮอดตลาดแล้วครับ มาแต่เช้าเพิ่นพันมาอยู่
เพราะว่ามาแต่เช้ามา แต่ก่อนหมู่มื้อนี้
มาครับ โอเค ซุมนี้ นี่ผักที่ไปเก็บมาตอนนั้นครับ กลับมาขายข้าวหลามบ่
เฮ็ดข้าวหลามไว้ บ่ได้ไปเก็บผัก
อันนี้เป็นมัด มัดละ20
อืมมัดละ20 บาท
อันนี้มัดละ20ครับ <laughs>
มัดละ50 บาท
มัดละ50 บาทครับ ใส่ในถุงปุ๋ยเอาออกมาเบิ่งกันเนาะ เดี๋ยวเฮ็ดแล้วเราก็สิมัดผัก
อืม
เอาเมือให้ก่อนบ่นี่กะตานี่
หือ
เอาเมือก่อนเนาะกะตานี่
อืมกระต้านเอาไว้ถ้าได้ซื้อของ
อันนี้ซุมบั้งน้อยครับ
อืมบังน้อย
ซุมบั้งน้อยบั้งละมัดละ20 สี่ไม้20
อืม
ก็มีข้าวก่ำ ข้าวขาวก็มี
อืมมีข้าวก่ำข้าวขาว
ข้าวหลาม มัดละ20ถูกถูกครับ เออเอาดอกมันออกโชว์จั่งซั้นล่ะ ไม่ล่ะครับ ผักกาดดอกที่เราไปเก็บมื้อเช้านี้
ปลูกดอกไม้
<laughs> สีเหลืองงามดี เหลือในกระสอบข้าวหลาม ไปอันนี้เล็กเล็กน้อยน้อยเบิ่งเก็บผักแล้วมาเบิ่งขายของตลาด ชีวิตประจำวันยายพล
ชีวิตของยายพล
ครับ
จักหน่อยก็ขึ้นภูแล้ว
แม่นครับ จั่งใดก็เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน จั่งพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เออพี่น้องอยู่ดีมีแรงเด้อผู้ผู้คนเด้อปีใหม่แล้วพี่น้องเอ้ยเด้อจนเด้
แม่นช่วงปีใหม่พอดี
อสวัสดีจ้า
ช่วงปีใหม่พอดี
<chuckles>
อ่ะบรรยากาศขายของตลาด มื้อหน้าเดี๋ยวมา อั่น นี่อีก
อืม
มาถ่ายให้เบิ่งอีกครับ
หลายเดะตลาดใหญ่ตลาดห้วยเผิ้ง
แม่นครับ กว้างขวางดีครับผม ครับผม เพิ่นบ่ทันได้มาซื่อซื่อ ถ้าเพิ่นมาเต็มเลยล่ะเออแม่น
คือเพิ่นบ่ทันได้ นี่
แม่น ได้แล้ว เต็มที่แล้ว
แม่อยู่ขายข้าวปุ้น
<laughs> ทางนี้เพิ่นก็ขายขนมจีนครับ ข้าวปุ้น ครับ ขนมจีนครับ <laughs>
แม่ใหญ่ลาก็ขายมาลัย
น้ำชาน้ำชา
แม่ใหญ่ลาขายมาลัยพุ่น
<laughs> ทางนี้เพิ่นขายพวงมาลัย
ซื้อเด้ออยู่ตลาดห้วยเผิ้งหลาย
แม่น ตลาดห้วยเผิ้งครับ
เออ
<laughs> แม่น ใกล้วันพระแล้ว บรรยากาศม่วนครับ หมู่หลายขายของอยู่นี่ครับ มีพี่น้องมาขายของหลายหลาย
ยังม่วนปีใหม่อยู่ก็มี
<laughs> ตำบักถั่ว <laughs> เออ เฮ็ดแนวกิน <laughs> เฮ็ดแนวกินกินข้าวอยู่อันนี้พร้อม <laughs> เฮ็ดแนวกินกินข้าวอยู่ตลาดพร้อม <laughs> ครับ